เป็นไรอะตูนทำไมไม่เข้ารายการอะ
เครียดค่าไฟบานเลยอะ
เท่าไหร่อะ
สองหมื่น
ฮะสองหมื่นฮะสองหมื่น
ใช่สองหมื่น
เอางี้เปลี่ยนมาใช้สปอตไลท์โซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ดีกว่า ค่าไฟเป็นศูนย์ตัดค่าใช้จ่ายสปอตไลท์ออกไปเลย เอมีแบรนด์แนะนำแบรนด์นี้ราคาไม่แพงคุณภาพจัดเต็ม โคมไฟโซลาร์เซลล์ แอล อี ดี Sanelus ติดตั้งง่ายใช้งานง่ายไม่ใช้ไฟฟ้าใช้แสงอาทิตย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่าไฟศูนย์บาทแถมมีรับประกันหนึ่งปีเต็มสะดวกมากสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ แอล อี ดี Center Thailand หลอดไฟออนไลน์ใกล้บ้านคุณ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตุงแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ เชื่อเลยค่ะว่าตั้งแต่ Play Off รอบแรกเนี่ยไปจนถึง เอ็น บี เอ Finals นะคะ จะมีเกมแล้วก็โมเมนต์ค่ะที่แฟนๆบาสอย่างพวกเราเนี่ยประทับใจนะคะสำหรับพวกเราสองคนก็เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ค่ะเลยอยากจะมาเล่า ห้า โมเมนต์ที่พวกเราทั้งสองคนเนี่ยประทับใจเหลือเกิน แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะตรงใจกับเพื่อนๆไหม แต่ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นค่ะทำกันเดี๋ยวนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้กด sub ค่ะขอ sub ด้วยนะคะ มุ่งหน้าสู่แสน sub ไปด้วยกันค่ะ เรามาเริ่มกันที่โมเมนต์แรกกันเลยค่ะ นั่นก็คือ Play Off รอบแรกระหว่าง Atlanta Hawks กับ New York Knicks ค่ะ Trae Young เนี่ยเล่นเอาซะแฟนๆในสนาม Madison Square Garden เงียบกันไปเลยนะคะ
เชื่อว่าเพื่อนๆจำเกมนี้ได้ครับ โดยเฉพาะแฟนๆของ New York Knicks แฟนที่รอคอย เอ็น บี เอ Playoff มากว่า แปด ปีเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
และเกมในวันนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมแรกนะครับที่แฟนๆเนี่ยกลับเข้ามารับชมในสนามกว่า
อืม
หนึ่งหมื่นห้าพัน คน กระหึ่มแน่นอนครับในเกมวันนั้น
อือฮึ
เรียกว่าเกือบจะเป็นสภาวะปกติเลยนะครับสำหรับแฟนๆของ New York Knicks และเกมวันนั้นเนี่ยก็ถือว่าสนุกมากๆนะครับทั้งสองทีมเนี่ยต่อสู้กันได้เป็นอย่างดี
ค่ะ
Atlanta Hawks เนี่ยครับได้ Trae Young กับ Bogdanovic ครับช่วยกันทำแต้มได้อย่างสนุกสุดยอดมากๆในขณะที่ฝั่งของ New York Knicks เนี่ยตัวหลักสองคนของพวกเขาครับไม่ว่าจะเป็นอย่าง Julius Randle กับ อาร์ เจ Barrett เนี่ยผลงานไม่ค่อยดีกลายมาเป็น Derrick Rose ครับกับ Alex Burke ในฐานะตัวสำรองสองคนที่ต่อสู้ให้ New York Knicks เนี่ยสู้กับ Atlanta Hawks ไปจนถึงช่วงท้ายเกมเลยนะครับจนกระทั่งถึงช่วง สิบ วินาทีสุดท้ายเนี่ยครับหลังจากที่ New York Knicks สามารถตีเสมอได้ทางทีม Atlanta Hawks ขอเวลานอกและนั่นคือความผิดพลาดที่ส่วนตัวแอดมินมองว่าโค้ชทอมทิบโดเนี่ยทำไมถึงเลือกใช้แฟรงค์นิลิคิน่าครับมาประกบใส่ Trae Young ทั้งๆที่เขาเพิ่งลงในสนามทำการแข่งขันทั้งหมดแค่ สามสิบเอ็ด วินาทีเท่านั้นเองมันก็เลยทำให้ร่างกายของแฟรงค์นิลิคิน่าเนี่ยไม่สามารถที่จะตาม
ค่ะ
Trae Young ได้ครับเพราะว่าคนที่แบบเพิ่งลงมาทำการแข่งขันแป๊บเนี่ยแต่จะต้องมาตามอย่าง
อืม
Trae Young เนี่ยไม่ไหวแน่นอนและก็เป็นแบบนั้นจริงๆ Trae Young เนี่ยทะลวงเข้าไปแล้วก็ floater งามๆครับหลังจากลงไปเนี่ยแล้วเขาก็จุ๊ๆใส่แฟนๆนิวยอร์กนิกส์ทั้งสนามเลยครับณวินาทีนั้นเนี่ยเขากลายเป็นศัตรูตัวเป้าของนิวยอร์กนิกส์ทันทีครับ
อืม เอาจริงๆนะคะ ถ้าเราอยู่ในสนามตอนนั้นเนี่ยเจอ Trae Young จูๆเนี่ยเราเป็นแฟนนิวยอร์กนิกส์
แค้นมาก
เราก็งงนะคะ ไม่รู้จะทำยังไงดี
พอเห็นบรรยากาศแบบนั้นครับแวบหนึ่งเนี่ยนึกถึงเรจจี้มิลเลอร์นะครับศัตรูตัวเป้าครับสำหรับนิวยอร์กนิกส์ในยุค nineties และบัดนี้ครับ Trae Young เนี่ยได้กลายเป็นศัตรูตัวเป้าของนิวยอร์กนิกส์ตั้งแต่วินาทีนั้นเลย เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าเกมวันนั้นเนี่ยเหมือนเป็นเกมปลดล็อกเลยนะครับ เราได้เห็นความสามารถของ trae young แบบเต็มๆเลย
อือ
ไม่มีใครคาดคิดครับว่าพวกเขาเนี่ยสุดท้ายจะทะลุไปถึงนัดชิงสายฝั่งตะวันออกนะครับยอดเยี่ยมมากๆครับ
อืม เขาแสดงให้เห็นเลยนะคะ ว่าแม้แต่เกมนอกบ้านเนี่ยเขาก็ทำได้จังหวะบีบๆเนี่ยไม่มีทางกลัวเลยค่ะนะวันนั้นเนี่ยเขาจัดไป สามสิบสอง แต้ม เจ็ด rebound สิบ assist ค่ะ กับ field goal อีก สี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ยอดเยี่ยมจริงๆค่ะ เราไปต่อกันที่moment ที่ สอง เลยค่ะ เชื่อว่าแฟนๆบาสยังไม่ลืมแน่ๆนะคะ โดยเฉพาะแฟนๆ แอล เอ Clippers ค่ะ นั่นก็คือ Playoff รอบ สอง เกม หก ระหว่าง Utah Jazz กับ แอล เอ Clippers Terrence Mann เนี่ยกลายร่างค่ะ
ในเกมวันนั้นเนี่ยเชื่อว่าทุกคนจำได้ครับ เพราะเป็นเกมหลังพิงฝานะครับของยูทาห์แจ๊ส
ค่ะ
ถ้าเกิดพวกเขาแพ้ปุ๊บเนี่ยเท่ากับฤดูกาลเนี่ยสิ้นสุดลง แต่ถ้าเกิดมีเกม เจ็ด เนี่ยดีไม่ดีพวกเขาอาจจะมีโอกาสเอาชนะไปก็เป็นไปได้นะครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าทีม แอล เอ Clippers เนี่ยไม่มีคาวายเลเนตครับ และพอเปิดเกมมาก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นโดโนแวนมิเชล จอร์แดนคลาร์กสันนะครับ หรือจะเป็นรอยส์โอนิลเนี่ย
อือฮึ
ทั้ง สาม คนนี้ถือว่ามีเกมบุกที่ร้อนแรงมากๆ โดยเฉพาะจอร์แดนคลาร์กสันครับในช่วง quarter แรกเนี่ยกด สาม คะแนนรัวๆเลย หลังจากนั้นโดโนแวนมิเชลก็ยังคงทำแต้มได้อย่างต่อเนื่อง บางช่วงเนี่ยยูทาห์แจ๊สนำ แอลเอ
ค่ะ
Clippers ห่างถึง ยี่สิบห้า แต้มนะครับ เชื่อว่าแฟนๆ แอล เอ Clippers ก็ไม่ต่างจากพวกเรา สอง คนเนี่ยแหละครับ โอ้โห เกมวันนั้นนี่ค่อนข้างจืดมากๆ
อืม
แต่แล้วครับในช่วง quarter ที่ สาม ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปครับเทอร์เรนซ์แมนบอกไม่มีคาวายเลเนตไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่พวกคุณยังมีผมครับ ผมคือเทอร์เรนซ์แมนกลายร่างเป็นซูเปอร์แมนครับ กดคนเดียว ยี่สิบ แต้มในช่วง quarter ที่ สาม ทำให้ แอล เอ Clippers เนี่ยกลับเข้ามาสู่เกม ไม่ว่าจะเป็นการลุยเข้าไปวางใต้แป้นนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการยิง สาม คะแนนยิงระยะกลาง เอาฟาวเก็บแต้มจากจุดโทษเทอร์เรนซ์แมนทำได้อย่างเบ็ดเสร็จมากๆ เท่านั้นยังไม่พอครับ เขายังมี สาม คะแนนทีเด็ดนะครับทำให้คนอื่นๆในทีมเนี่ยกลับเข้ามามีเกมของตัวเองที่ดีมากๆ
อือฮึ
และสุดท้าย แอล เอ Clippers ก็เอาชนะ Utah Jazz ปิดซีรีส์ได้เฉยเลยครับ เรียกว่าสร้างความช็อกให้กับแฟนๆ Utah Jazz ในขณะที่แฟนๆ แอล เอ Clippers เนี่ยเฮกันสนามแทบแตกเลย เชื่อว่าทุกคนยังคงจำ moment นั้นได้แน่นอนครับ
ค่ะทำให้ แอล เอ Clippers เนี่ยลบคำสาปแรกได้สำเร็จค่ะ เข้าสู่นัดชิงสายครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทีม และด้วยผลงานของ Terrence Mann ในวันนั้นค่ะทำให้ แอล เอ Clippers เป็นทีมที่ หก ในประวัติศาสตร์นะคะ ที่ทีมอันดับหนึ่งเนี่ยค่ะนำซีรีส์อยู่ สองต่อศูนย์ แล้วก็แพ้ไปค่ะ และ Utah Jazz ค่ะ ก็ถือว่าเป็นครั้งที่ สิบสาม ในประวัติศาสตร์ ที่นำซีรีส์อยู่ สองต่อศูนย์ แล้วก็แพ้ไป สี่ เกมรวด และผลงานของ Terrence Mann ในวันนั้นเนี่ยระดับซูเปอร์แมนเลยนะคะ กดไป สามสิบเก้า แต้ม สอง rebound field goal เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ยิง สาม คะแนนลงไป เจ็ด ลูก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ field goal ค่ะ โอ้โห อย่างนี้ไม่เรียกว่าซูเปอร์แมนแล้วจะเรียกว่าอะไรล่ะคะเนี่ย เราไปต่อที่เกมแห่งตำนานของเควินดูแรนต์ค่ะ Playoff รอบ สอง เกม ห้า ค่ะ Brooklyn Nets รับการมาเยือนของ Milwaukee Bucks เควินดูแรนต์เนี่ย โอ้โห แสดงพลังมัจจุราชร่างบางค่ะ จัด triple double ระดับ สี่สิบเก้า แต้ม
เกมนี้เนี่ยนะครับบอกตามตรงเลยว่าถ้าเกิดสมมุตินะครับว่า Brooklyn Nets เนี่ยสามารถคว้าแชมป์ เอ็น บี เอ ได้จริงๆเนี่ยเกมนี้จะกลายเป็นเกมที่คลาสสิกมากๆ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามครับเกมนี้เนี่ยเชื่อว่าแฟนๆบาสนะครับโดยเฉพาะแฟนๆของเควินดูแรนต์เนี่ยเกมเกมนี้จะต้องเข้าไปอยู่ในใจแน่นอนครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยแสดงศักยภาพในการเล่นของเควินดูแรนต์แบบเต็มๆมากๆนะครับตั้งแต่เปิดเกมมาเลย ไม่ว่าใครจะดาหน้าเข้ามาประกบครับไม่ว่าจะเป็น
นะคะ
พี เจ ทักเกอร์ chris มิลตันหรือจะเป็น giannis อันเทโตคุมโปเองก็ตาม ไม่มีใครเอาเควินดูแรนต์อยู่จริงๆครับวันนั้นเนี่ยเขายิงเกือบจะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วไม่ใช่แค่การทำแต้มอย่างเดียว
อืม
การ rebound การ assist อย่างที่แอดมินตูนพูดครับเป็น triple double เขาได้การช่วยเหลือจากเจฟกรีนนะครับที่ยิงวงนอกวันนั้นก็แม่นมากๆ
ค่ะ
ได้เบรกกริฟฟินคอยช่วยวงในครับ แต่สุดท้ายแล้วทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเกมวันนั้นต้องยกให้กับเควินดูแรนต์โชว์มากๆครับเขาลงทั้งหมด
อืม
สี่สิบแปด นาทีเลยนะครับ ไม่ได้พักเลยสักนิดเดียว และที่ประกาศศักดามากที่สุดครับนั่นคือจังหวะสุดท้ายที่เขายิงใส่ chris มิดเดิลตัน สาม คะแนนเนี่ยครับทำให้บรุกลินเนสเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ถ้าเกิดสมมุติว่าเกมนี้แพ้เนี่ยดีไม่ดีเนี่ยจะโดน
ค่ะ
milwaukee bucks ปิดซีรีส์ในเกม หก ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่า milwaukee bucks เนี่ยเล่นในบ้านแข็งแกร่งเหลือเกิน และด้วยผลงานที่เหลือเชื่อแบบนี้นะครับของเควินดูแรนต์เนี่ยทำให้เขากลายเป็นคนแรกนะครับในประวัติศาสตร์ของ
อืม
เอ็น บี เอ Playoff ที่สามารถทำระดับอย่างน้อยนะครับ สี่สิบห้า แต้ม สิบห้า rebound กับ สิบ assist ด้วยการยิง field goal เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์แบบนี้ครับไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ค่ะ
เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในเกมวันนั้นเนี่ยบรุกลินเนสทำทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสี่ แต้ม แต่ในส่วนของเควินดูแรนต์ในการทำแต้มของเขาแล้วก็การสร้าง play ให้กับเพื่อนเนี่ยคิดเป็น เจ็ดสิบสี่ แต้มนะครับหรือว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์จากแต้มทั้งหมดของบรุกลินเนสนี่คือผลงานที่มหัศจรรย์ก็ว่าได้ครับ
อือฮึ ใช่ค่ะหลังจากจบเกมนะคะสตีฟ เนชเนี่ยเดินมาก่อนเลยนะคะ แม้แต่โค้ชที่เป็นอดีต เอ็ม วี พี สอง สมัยของลีกนะคะ ยังอึ้งกับผลงานของ เค ดี จำได้เลยค่ะ วันนั้นน่ะแอดมินเอนะคะ ก็โดดเชียร์จนแทบตกเก้าอี้ค่ะ และก็มั่นใจเลยค่ะว่านี่คือเกมแห่งชีวิตของ เค ดี เพราะว่าวันนั้นค่ะเขาจัดไปถึง สี่สิบเก้า แต้ม สิบเจ็ด rebound สิบ assist field goal หกสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ สาม คะแนนอีก สี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ พลาดลูกโทษลูกสุดท้ายเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นค่ะ
อืมเสียดาย
ไม่อย่างนั้นเนี่ยจัดไป ห้าสิบ แต้มกลมๆเลยค่ะ เราไปต่อกันที่moment แห่งความทรงจำค่ะ นั่นก็คือ เอ็น บี เอ Finals Game ห้า การขโมยของจูฮอลิเดย์ขโมยแบบนิ่งๆเนียนๆค่ะ แล้วก็การปิดแต้มของ giannis อันเจโตคุมโปมันตราตรึงอยู่ในใจจริงๆเลยค่ะ
เกมนี้เนี่ยเชื่อว่าทุกคนยังคงจำได้ครับ เพราะว่าเพิ่งจบไปไม่นาน เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ต่อสู้กันได้อย่างสนุกสูสีมากๆ แม้ว่าตอนแรกเนี่ยฟีนิกซ์ suns จะออกนำไปก่อนกว่า สิบหก แต้ม พวกเราก็คิดว่าโอ้เกมนี้คงจบง่ายๆแน่เลยเป็นรองฟีนิกซ์
ค่ะ
suns แบบสุดกู่ แต่ที่ไหนได้ครับ โอ้โห วันนั้นเนี่ย milwaukee bucks Big Three ทั้ง สาม คนของเขาเนี่ยทำงานได้อย่างดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจรูฮอลิเดย์เองเกมบุกก็ดีมากตั้งแต่เปิดเกมมาเลย
อืม อือฮึ
chris มิดเดิลตันก็ค่อยๆเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ ในส่วนของ giannis ไม่ต้องห่วงเขาเขาทำหน้าที่ของเขาได้ดีอยู่แล้วล่ะครับหลังจากที่ milwaukee bucks สามารถไล่ตีเสมอได้แล้วก็แซงขึ้นมาเนี่ยทางฟีนิกซ์
อืม
suns ก็มีแค่เดวินบุ๊กเกอร์นะครับกับ chris paul โดยเฉพาะในช่วง quarter ที่สี่ chris paul เนี่ยพยายามทำแต้มอย่างสุดความสามารถแล้วครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ยังไล่ไม่ทันจนมาถึงช่วง play สุดท้ายนะครับเดวินบุ๊กเกอร์เนี่ยเขาพยายามทำแต้มถ้าเกิดเขาทำได้เนี่ย
อืม
ฟีนิกซ์ suns ก็อาจจะเอาชนะไปแล้วก็เป็นไปได้นะครับแต่สุดท้ายมันไม่ใช่แบบนั้นครับเขาหมุนมาจังหวะพอดีเลยครับจรูฮอลิเดย์อยู่ตรงนั้นพอดีเลย แล้วก็เลยกลายเป็น play แห่งประวัติศาสตร์เลยครับเป็นการขโมยแห่งชีวิตของจรูฮอลิเดย์หยิบมาเลยครับโอ้โหพอหยิบ
ค่ะ เนียนๆนิ่มๆมากเลยนะคะ
พอหยิบมาแล้วลากมาลากมาแล้ว perfect pass ครับให้กับ giannis อันเทโตคุมโปปิดแต้มยัดห่วงได้แบบหนักหน่วง
ค่ะ
สวยงามเหมาะเจาะ
อืม
ทุกอย่างนี่คือ perfect เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า play นี้เนี่ยในบนโลกออนไลน์เนี่ยถือว่าเป็นประวัติการณ์เลยนะครับที่ของ Milwaukee Bucks เลยเพราะว่ามีคนดูกว่า
ค่ะ
ห้าสิบ ล้านวิวครับ play นี้เนี่ยโอ้โห เป็น play แห่งความทรงจำเป็น moment แห่งความประทับใจมากๆสำหรับแฟนๆของ
อืม
Milwaukee Bucks นะครับแต่เป็น moment ที่เจ็บปวดมากๆของ Phoenix Suns ครับ
และก็เพราะ play นี้แหละค่ะ ที่ทำให้เดวินบุ๊กเกอร์เนี่ยเป็นนักกีฬาคนแรกในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ Finals ค่ะ ที่ทำถึง สี่สิบ แต้มเนี่ยสองเกมติด และก็ยังคงแพ้อยู่ สอง เกมติดนะคะ และก็ทำให้ Phoenix Suns ค่ะ ที่ครองสถิติยามใดก็ตามค่ะ ที่นำอยู่ สอง หลักใน เอ็น บี เอ Playoff นะคะ เขาเนี่ยจะชนะค่ะ เกมนี้เป็นเกมแรกค่ะ ที่ Phoenix Suns นั้นแพ้ไป และเมื่อ Milwaukee Bucks ขึ้นนำซีรีส์แบบนี้นะคะ มันก็เป็นโอกาสที่ยากค่ะของ Phoenix Suns ที่จะปิดซีรีส์นะคะ ในที่สุดค่ะ เราก็มาถึง top moment สุดท้ายนะคะ เป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือ giannis อันเจโตคุมโปในเกม หก เอ็น บี เอ Finals ที่กดไปถึง ห้าสิบ แต้มค่ะ พาทีม Milwaukee Bucks เป็นแชมป์ในรอบ ห้าสิบ ปีได้สำเร็จ พร้อมกับคว้า Finals เอ็ม วี พี อย่างสมภาคภูมิค่ะ
ในฤดูกาลนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่ติดตาม Milwaukee Bucks มาโดยตลอดเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่าโค้ชไมค์บูเดนโฮเซอร์เนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนเกมของทีม Milwaukee Bucks มาโดยตลอดเลยครับโดยเฉพาะเกมของ giannis อันเทโตกุมโปไม่ว่าจะก่อนหรือว่าหลังนะครับที่ดรูฮอลิเดย์กับ พี เจ ทักเกอร์จะเข้ามาร่วมทีมก็ตามย้อนกลับไปเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยเราจะเห็น
อืม
giannis เนี่ยคอยบุกทะลวงนะครับจากหัวเนี่ยทะลวงบูกูเข้าไปแล้วก็มักจะโดนทีมตรงข้ามเนี่ยอ่านเกมของ giannis ออกกลายเป็นโดนดักฟาวเกมบุกกลายเป็นโดนตันไปหมดเลยเจอกำแพงขวางทางไปหมดเลย
ค่ะ อืม
มันก็เลยทำให้เกมของ Milwaukee Bucks ค่อนข้างสะดุดในช่วงเพลย์ออฟแต่ในฤดูกาลนี้ไม่ใช่ครับเขาพยายามปรับเปลี่ยนตลอดเลย
อืม
พยายามเพิ่มมิติในการเล่นให้ giannis ครับไม่ว่าจะเป็นการยิงระยะกลางการยิงสามคะแนนซึ่งตัวเขาเนี่ยก็พยายามพัฒนาอย่างต่อเนื่องรวมถึงการยิงลูกโทษด้วยที่มีปัญหาแต่เขาก็มุ่งมั่นพยายามพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆครับบางครั้งเนี่ยก็มายืนเป็นเซนเตอร์บ้างบางครั้งเนี่ยก็มาถือบอลบ้างเรียกว่าพยายามปรับเปลี่ยนไปโดยตลอดแล้วทั้งหมดทั้งปวงครับมันก็มาออกดอกออกผลในช่วง เอ็น บี เอ Finals นะครับโดยเฉพาะเกมวันนั้นเกมหกเนี่ยนะครับคือเกมแห่งประวัติศาสตร์เกมแห่งชีวิตของ giannis เลยไม่ว่าจะเป็นการยิงระยะกลางการหมุนทำแต้มวงในการยิงสามคะแนนการยิงลูกโทษก็มาครับ
ค่ะ การยิงลูกโทษที่ประทับใจอ่ะ
วันนั้นนี่เกือบเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับถือว่าเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากๆสำหรับตัวของ
ค่ะ
giannis เองแล้ว field goal ในภาพรวมก็สูงส่งมากๆครับหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี่คือความสุดยอดของ
อืม
giannis ในเกมวันนั้นและก็ไม่ใช่แค่การทำแต้มอย่างเดียวนะครับการเล่นเกมรับครับยังคงสมกับเป็นอดีตผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีซัดไปถึงห้าบล็อกการ rebound ก็ไม่ธรรมดาครับใครเข้ามาขวางนี่กระเด็นกระดอนกันไปหมดเลยเขาสามารถพาทีม Milwaukee Bucks เนี่ยคว้าแชมป์ได้ในรอบห้าสิบปีอย่างที่แอดมินตูนพูดเกมวันนั้นของ giannis กลายเป็นผลงานแห่งประวัติศาสตร์เลยครับกลายเป็นผลงานชั้นยอดของตัวเขาเลยเทียบเท่ากับในประวัติศาสตร์เลยนะครับการทำห้าสิบแต้มในเกมปิดซีรีส์ของ เอ็น บี เอ Finals แบบนี้เนี่ยย้อนกลับไปในอดีตครับปี
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยแต้มเท่ากับบ๊อบเพชรเลยครับห้าสิบแต้มมากกว่าไมเคิลจอร์แดนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เกมหกนะครับเชื่อว่าทุกคนจำได้ครับยิงลูกวินาทีสุดท้ายแล้วค้างไว้แบบนี้ สี่สิบห้า แต้มครับไมเคิลจอร์แดนรองลงมาเป็นแมจิกจอห์นสันครับในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบ เจอกับ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ส แมจิกจอห์นสันกดไป สี่สิบสอง แต้ม แต่ยังไงทั้งหมดทั้งปวงก็ยังสู้ giannis อันเทโตกุมโปไม่ได้ครับ
อืม
เขากดระดับ ห้าสิบ แต้มครับใน เอ็น บี เอ Finals เกมปิดซีรีส์ด้วย ยอดเยี่ยมเหลือเกินครับ
ความสุดยอดของ giannis ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เขาคือคนแรกในประวัติศาสตร์ เอ็น บี เอ Finals ที่สามารถทำค่าเฉลี่ยนะคะ ระดับอย่างน้อย สามสิบ แต้ม สิบ rebound ห้า assist กับการยิง field goal อีกระดับอย่างน้อย หกสิบเปอร์เซ็นต์ field goal ยอดเยี่ยมจริงๆค่ะ ยังไม่พอค่ะ เขาคือคนแรกในประวัติศาสตร์ เอ็น บี เอ Finals ที่สามารถทำแต้มระดับอย่างน้อย ห้าสิบ แต้ม สิบ rebound แล้วก็ ห้า บล็อกได้แบบนี้ ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ เขาคือคนแรกในประวัติศาสตร์ เอ็น บี เอ ทั้งหมดเลยนะคะ ที่สามารถคว้ารางวัลผู้เล่นพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยม ผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมค่ะ ผู้เล่นทรงคุณค่าหรือ เอ็ม วี พี และก็ผู้เล่นทรงคุณค่าในนัดชิง หรือ Finals เอ็ม วี พี ค่ะ โอ้โห ยอดเยี่ยมอะไรจะขนาดนี้คะเนี่ยเหมาะสมทั้งประการค่ะ
ยอดครับ
และนี่ก็คือ five moment ที่เราประทับใจนะคะใน เอ็น บี เอ Playoff ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ มี moment ไหนตรงใจกับเพื่อนๆบ้าง หรือว่ามี moment ไหนที่เพื่อนๆประทับใจที่สุดๆเลยเนี่ย คอมเมนต์มาคุยกับเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ ท้ายสุดนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้ subscribe อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือ ดี เอ็น เอ ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ